สวัสดีช่วงเย็นๆวันนี้พี่เพนไปขุดรากเพกามานะคะ ก็เลยจะมาล้างให้ดูหลังจากที่เราสับรากมาแล้วเนาะ ว่าต้องมาทำยังไงอีกก็เดี๋ยวเพนล้างให้ดูนะคะ บืด รากสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะเดี๋ยวเพนให้ดูนี่รากใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลย ก็ประมาณนี้ค่ะเราก็จะมาล้าง นี่เด้อนี่เด้อเลี้ยงอ้อยเจี๊ยเลย เขมรก็บอกเลี้ยงอ้อยเจี๊ยเนี่ยค่ะ รูดใส่ถุงมือค่ะรูดรูดรูด ไม่ต้องรูดแรงนะคะแล้วก็ตัดพวกแขนงแบบนี้ออกให้หมดเห็นไหม เนี่ยค่ะตัดออกสายๆ ตัดออกรูดปุ๊บ หลับมาทางนี้พอดีเป็นไม่ได้ใช้กระมัง ไม่ยากหรอกค่ะล้างอ่ะ ยิ่งขุดมาใหม่ๆนะ ล้างสบายๆเลย เราพยายามล้างดินออกให้หมดนะคะเพราะว่าดินนี่แหละจะเป็นตัวทำให้เกิดเชื้อราเพราะหลังจากนี้ไปพี่เพนก็จะไปตัดเป็นท่อนเนาะ หลังจากนี้พี่เพนก็จะไปตัดเป็นท่อน โอ้ดูตัวนี้ค่ะสวยงามมากเลยใหญ่ ไอตัวที่เป็นรากตัดสับให้ขาดแบบนี้พี่เพนจะให้ต้นมันงอกมา ปีหน้าก็จะได้ต้นเพิ่มอีกลองดูนะคะพี่เพนเคยทำโดยบังเอิญเหมือนผักหวานป่า บังเอิญ ไปสับโดนรากเขาก็มีอีกต้นขึ้นมา มันจะแตกแขนงตรงรากนี่เอง ปื๊ดล้างขยายพันธุ์ง่ายค่ะเพกา แต่ก็ต้องมีวิธีอันนี้ขั้นตอนการล้างเนาะเดี๋ยวเป็นพามาดูการล้างก่อนว่าประมาณไหน อันนี้แหละ ล้างให้สะอาดก็เหมือนล้างอย่างอื่นทั่วไปแหละค่ะล้างดินออกให้หมด เราจะได้ไปตัดเป็นท่อนแล้วก็ จุ่มน้ำยาเร่งรากแล้วก็ ทาปูนแล้วก็ทิ้งให้เขาแห้งแล้วก็ค่อยเอามาอบ เดี๋ยวเป็นจะลงขั้นตอนให้ดูเรื่อยๆเนาะ บางคนจะได้ทำง่ายประหยัดค่ะประหยัดต้นทุน อันนี้เพนก็ซื้อมาแรกๆก็ไม่เท่าไหร่ไงตอนนี้เพนเริ่มขยายพันธุ์ขายแล้ว แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่พี่เพนได้ขยายพันธุ์พืชหลายๆอย่างนะคะเพราะว่า ปลูกมาหลายปีแล้วค่ะก็เป็นถึงเวลาต้องเอาคืนบ้างเนาะ เดี๋ยวจะรู้ว่าการทำเกษตรรายได้ดีขนาดไหนก็ตอนนี้แหละค่ะ แล้วก็อยู่ที่ความขยันของเราด้วยอย่างพี่เพนก็มีพืชหลากหลายเนาะ มีมะขามเทศมี มันญี่ปุ่นมีไผ่บงหวาน มีส้มเขียวหวานแต่ไม่เยอะส้มเขียวหวานเดี๋ยวจะตอนแล้วขยายปลูกเองก่อน แล้วค่อยมา ขยายขาย เน้นปลูกตัวเองเยอะๆก่อนค่ะแล้วค่อยขยายขายจะได้ไม่ต้องไปซื้อเขาไง เหมือนสร้างหมุนพี่เพนน่ะเนี่ยค่ะล้างแล้วสวยเลย อวบๆใหญ่ๆเลยวันนี้ขุดอย่างสวยเลย พอดีนะเข้ามาหานะว่าเอ๊ะเอ็งทำอะไรวะ ให้เขาดมเขาก็ไม่รู้ว่ารากอะไรนะมันทำอะไรเนี่ย ก็ไม่ได้เฉลยเขาหรอกจนเขาจะไปก็เลยว่านี่มันรากเพกาเตี้ยจะเอามา อบมาชำขาย มาบ่มขายอ้าวเหรอเขารีบเขาก็หยิบใส่กระเป๋าเลยทีนี้พอเขารู้ <laughs> เนี่ยค่ะสวยๆเลย ตอนนี้ก็17กว่าแล้วนะคะพี่เพนมีกับข้าวมีอะไรแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนเที่ยงพี่เพนพักยาว ฝนมันตก เกษตรนี้สบายๆเลยพี่เพนไม่ค่อยทำกลางวันหรอกค่ะมันร้อน ทำตอนเย็นนี้อย่างสบายเลย เวลาไหนก็ได้งานของเรา อยากนอนกี่ชั่วโมงก็ได้งานของเรา ไอ้ส่วนที่แตกๆเนี่ยพี่เพนก็ตัดไว้นะคะแล้วพี่เพนก็จะชำเองแล้วก็ไว้ปลูกเองส่วนที่แตกๆไอ้สวยๆก็เอาให้ลูกค้าบางทีไม่ทันระวังเจออึ่งเจออะไรก็ตกใจนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวพี่เพนให้ดู รากที่สวยงามที่เพนล้างเสร็จแล้ว อย่างสวยเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหม รากอย่างสวยเลยค่ะ พี่เพนก็ไปตัดเป็นท่อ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 นละ5 บาทนะคะ ดู สวยไหม สวยงามเลยเห็นไหมนี่ อย่างสวยอย่างอวบเลยค่ะเนี่ย สวยๆเกิดแน่นอนเดี๋ยวตอนพี่เพนขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวพี่เพนลงให้ดูเรื่อยๆเนาะก็เย็นแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วค่ะเย็นแล้วเย็นแล้วเดี๋ยวขอล้างให้เสร็จก่อนละกันสวัสดีจ้า